นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เป็น วันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในคาบเรียนที่ หก นะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเซลล์มาแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับหน่วยของสิ่งมีชีวิตมาแล้วนะ ซึ่งเซลล์นี่คืออะไรครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันไปแล้ว เซลล์คืออะไรครับ อ่า หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ดังนั้นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะประกอบด้วยเซลล์นะครับ ปากกาด้ามนี้มีเซลล์ไหมครับ ไม่มีเพราะอะไรครับ อ่า ปากกาไม่ใช่สิ่งมีชีวิต โอเค นักเรียนครับ แล้วเซลล์เนี่ยมันเล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตแล้ว ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วเราจะศึกษาเซลล์ยังไงครับ ใช้อะไรครับ ใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ซึ่งตอนประถมนักเรียนเคยใช้กล้องจุลทรรศน์มาแล้วหรือยัง เคยไหมครับ อ่ะ ที่โรงเรียนเดิม ใครเคยใช้กล้องจุลทรรศน์มาแล้ว ใช้เป็นไหมครับ วันนี้แหละครับ ทุกคนจะได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาเซลล์แน่นอนนะครับ นักเรียนรู้ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ทุกส่วนหรือยังตอนนี้ รู้ไหมครับ นักเรียนครับ ก่อนที่นักเรียนจะใช้งานเครื่องมือชนิดไหน เราต้องรู้จัก เครื่องมือชนิดนั้นให้ดีก่อน เช่น วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ก่อน อ่ะ เอาหนังสือเรียนขึ้นมาเปิดหนังสือหน้า แปดสิบสอง ครับ อ่ะ อ่ะ นักเรียนดู กล้องจุลทรรศน์นะครับ มันมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์ที่นักเรียนใช้อยู่นะครับ วันนี้จะเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะครับ เป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์มันมีหลายประเภทมาก เช่นกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ เคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับ อ่า แต่วันนี้เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงกันก่อน อ่ะ ส่วนประกอบแรกนะครับ ส่วนประกอบแรกเรียกว่าฐานกล้องอ่ะ นักเรียนดูดูภาพประกอบนะครับ ในหนังสือหน้า แปดสิบสอง แล้วนักเรียนดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ ส่วนนี้นะครับ เรียกว่าฐานกล้องนะครับ ฐานกล้องทำหน้าที่อะไรครับ ในหนังสือเขาบอกว่า เป็นส่วนประกอบที่รองรับ ส่วนต่างๆของกล้องก็คือเปรียบเสมือน ส่วนที่รองรับใช่ไหมอ่ะถ้าฐานกล้องถ้าพูดถึงเนี่ยส่วนประกอบที่รองรับน้ำหนักตัวเราคือ เท้าอย่างนี้เป็นต้นนะ คือรองรับน้ำหนักตัวนะครับ ส่วนประกอบถัดไปนะครับ เรียกว่าเลนใกล้ตา เลนใกล้ตาอยู่ตรงไหนครับ อ่า เลนใกล้ตานักเรียนชี้ดูนะครับ เลนใกล้ตานะครับ เป็นเลนนูนนะครับ เป็นเลนนูน ซึ่งทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ขยายภาพ เลนใกล้ตานะครับ โดยทั่วไปแล้ว โดยทั่วไปนะครับ มีกำลังขยาย สิบ เท่า แต่ยังมีกำลังขยายที่เพิ่มขึ้นอีกก็คือ สิบห้า เท่า อ่ะ นักเรียนลองถอดเลนใกล้ตาออกมาดู กลุ่มของนักเรียนเป็นเลนใกล้ตาที่มีกำลังขยายกี่เท่าครับ อ่ะ อ่ะบางกลุ่มบอกว่าได้สิบห้าอ่ะกลุ่มไหนได้สิบเท่าบ้าง อ่ะสิบเท่านะครับอ่ะกลุ่มไหนได้สิบห้าเท่าบ้างโอเคนะเลนส์ใกล้วัตถุก็เป็นเลนส์นูนเหมือนกันทำหน้าที่ขยายภาพเช่นเดียวกันกับเลนส์ใกล้ตาแต่เลนส์ใกล้วัตถุจะมีหลายกำลังขยายมากเริ่มตั้งแต่กี่เท่าครับ สี่เท่าต่อไป สิบเท่าต่อไป สี่สิบต่อไปหนึ่งร้อยเท่าอ่ะนักเรียนดูที่เลนส์ใกล้วัตถุกลุ่มเรามีกี่กำลังขยายครับในแต่ละกลุ่ม สี่อะสี่หัวใช่ไหมครับสี่เท่าสิบเท่าสี่สิบเท่าแล้วก็ร้อยเท่าทีนี้นักเรียนพอเข้าใจส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะครับโอเค อ่ะ คำถามชวนคิดเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายต่ำสุดกี่เท่า สี่เท่าโอเคดีมากส่วนประกอบใด ที่ ทำหน้าที่ในการหมุนเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายต่างๆจานหมุนโอเคดีมากอ่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แล้วเราจะมาลองฝึกการใช้งานกล้องจุลทรรศน์กันสมมุติว่าตอนนี้นะครับกล้องจุลทรรศน์ยังไม่วางอยู่ที่โต๊ะของเราอ่ะตัวแทนหนึ่งคนตัวแทนหนึ่งคนยกกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา ยกกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมายกยังไงครับมือข้างหนึ่งจับที่ จับที่แขนกล้องมืออีกข้างหนึ่งรองที่ฐานกล้องโอเควิธีการใช้งานกล้องจุลทรรศน์นะครับเขาบอกว่าเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์โดยใช้มือข้างหนึ่งจับที่ ที่แขนมืออีกข้างหนึ่งรองที่ฐานจากนั้นวางกล้องจุลทรรศน์บนโต๊ะที่แข็งแรงมั่นคงวางครับค่อยๆวางนะขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้อะไรครับ ให้ตรวจสอบอะไรครับ ให้ตรวจสอบเลนใกล้วัตถุ ที่มีกำลังขยาย ต่ำสุดใช่ไหมครับต่ำสุดนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนเช็คดูให้นักเรียนหมุนจานหมุนให้กำลังขยายต่ำสุดก็คือสี่เท่าอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางพอดีหมุนนะครับโอเค กลุ่มนี้จะได้สไลด์ถาวรของยูกีน่ายูกีน่าเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ครับ ยูกีน่า เซลล์สัตว์นะครับกลุ่มนี้ได้สไลด์ของพารามิเซียม กลุ่มนี้ได้สไลด์ถาวรของลำไส้เล็ก อ่ะฟัง ขั้นตอนถัดไปให้นักเรียนจับที่ปุ่มปรับภาพหยาบค่อยๆหมุนเพื่อให้แท่นวางวัตถุนี้เลื่อนขึ้นสูงสุดอ่ะหมุนครับ หมุนขึ้นนะครับ จากนั้นให้นักเรียนดูส่องดูนักเรียนจะเห็นวงกลมที่มันเป็นแสงสว่างใช่ไหมครับ ตอนนี้เห็นเซลล์หรือยัง ยังนะครับยังทีนี้ให้นักเรียนใช้ตานะครับส่องที่เลนใกล้ตา จากนั้นจับที่ปุ่มปรับภาพหยาบนะครับ ทีนี้ค่อยๆหมุนเพื่อเลื่อนแท่นวางวัตถุนี่ให้เลื่อนลง แล้วนักเรียนจะมองเห็นภาพเซลล์ที่นักเรียนศึกษานะครับ วันนี้นะ เห็นหรือยังครับ เอากลุ่มไหนเห็นแล้วบ้าง เดี๋ยวครูจะเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยสลับกันดูนะครับ เพราะหลังจากกิจกรรมนี้ครูจะฝึกให้พวกเราได้ใช้นะครับอ่ะเจอไหมครับ เจอไหมไหนขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยนะ อ่าใช่ใช่ครับอ่ะกลุ่มนี้เจอแล้วนะครับ ถ้านักเรียนอยากเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น นักเรียนต้องหมุนไปที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นคือ ให้ใช้มือนะครับ จับที่จานหมุนเพื่อหมุนไปที่กำลังขยายสิบเท่าสิบเท่านะครับ กลุ่มนี้ใช้กล้องดีๆครับ ใช้กล้องดีๆ ถ้าใครจะส่องก็ต้องหมุนมาฝั่งเพื่อนคนนั้นนะครับโอเคนะ อ่ะหมุนครับหมุน เดี๋ยวเราค่อยเลื่อนนะกลับนะครับ โอเคสิบเท่านักเรียนเห็นไหมครับ อ่ะฟัง ข้อควรระวังนะครับ ฟัง ถ้าหมุนไปที่กำลังขยายสิบเท่าแล้ว ไม่ให้นักเรียนจับที่ปุ่มปรับภาพหยาบอีก เพราะอะไรครับ เพราะนักเรียนสังเกตเลนใกล้วัตถุนักเรียน เข้าใกล้กับตัวแผ่นสไลด์ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหมครับ มันอาจจะทำให้สไลด์นี่แตกหรือว่าทำให้เลนเสียหายได้ ดังนั้นให้นักเรียนหมุนเฉพาะปุ่มปรับภาพละเอียดนะครับ ง่ายง่ายครับอ่ะดูดูนะครับดูนะครับอ่ะเห็นไหมครับ กลุ่มนี้เจอไหมครับอ่ะกลุ่มกลุ่มนั้นเจอแล้วนะ กลุ่มนี้เจอไหมครับเจอไหม ใบกิจกรรมเรื่องกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ในแผ่นแรกนะครับ หน้าแรกนะครับคำชี้แจงคือให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงที่นักเรียนศึกษามาแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราเรียนมาแล้วนะครับ ทีนี้นักเรียนพลิกกระดาษไปที่หน้าสองครับพลิกกระดาษไปที่หน้าสอง หน้าสองนะครับ หน้าสองโจทย์บอกว่าให้นักเรียนนะครับเรียงลำดับขั้นตอนการใช้งานกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเพื่อศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่หน้าที่สามให้นักเรียนวาดภาพเซลล์ที่สังเกตได้จากกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงพร้อมระบุกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ เจอไหมครับอ่าถ่ายภาพไว้ได้นี่อย่างเช่นกลุ่มนี้กลุ่มนี้ได้เซลล์ของอะไรครับ ลำไส้เล็กนะครับนักเรียนก็สามารถแชร์ให้กันดูได้นะครับในแต่ละกลุ่มเอาลงไลน์กลุ่มห้องเราก็ได้นะครับนี่ฉันเจอเซลล์ลำไส้เล็กอย่างนี้นะครับโอเคไหมเพื่อเพื่อนจะได้ดูด้วยนะครับแต่กลุ่มตัวเองจะต้องวาดภาพในแต่ละกลุ่มโอเคนะ วาดภาพได้เลย ใครที่มีสีนะครับก็สามารถระบายสีได้อ่ะกลุ่มนี้ได้เซลล์ของอะไรครับ ยูกีน่านี่ครับนี่เช่นของเพื่อนนะครับได้เซลล์ของยูกีน่านะครับ อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างครับกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างโอเคกลุ่มที่เสร็จแล้วก็เก็บกล้องจุลทรรศน์ได้เลยนะครับ เอาไว้เอาไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บครับ โอเค อ่ะกลุ่มที่เสร็จแล้วนะครับยกนะครับกล้องจุลทรรศน์มาเก็บไว้ด้านข้างห้องให้เรียบร้อยนะครับใบงานทำเสร็จแล้วนะอ่ะครูขอเก็บใบงานครับขอเป็นตัวแทนในแต่ละกลุ่มครับรวบรวมใบงานขึ้นมา สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนได้ฝึกการใช้งานกล้องจุลทรรศน์ไปเบื้องต้นแล้วนะครับในชั่วโมงหน้านะครับจะมีกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของพวกเราอีกชั่วโมงหน้าเราจะศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ การศึกษาเซลล์ในชั่วโมงหน้านักเรียนจะต้องเตรียมสไลด์เองนะครับนักเรียนต้องเตรียมสไลด์เอง ครับ นักเรียนจะต้องเตรียมสไลด์แบบนี้เองนะครับนักเรียนคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมครับสัปดาห์หน้า ทำได้โอเคนะนักเรียนลองไปศึกษาในหนังสือเรียนมาก่อนนะครับ ในหน้าที่ เก้าสิบเอ็ดนะครับในหน้าที่เก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงหน้าเราจะศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตซึ่งเป็นเซลล์ของอะไรครับหน้าเก้าสิบเอ็ดสาหร่ายหางกระรอกนักเรียนต้องเตรียมสไลด์เองแล้วนอกจากนั้นเราจะศึกษาเซลล์สัตว์โดยเราจะใช้นะครับเยื่อบุข้างแก้มของเราเนี่ยมาส่องดูเซลล์นะครับซึ่งเยื่อบุข้างแก้มเป็นเซลล์สัตว์ใช่ไหมครับ อ่าส่วนเซลล์สาหร่ายกระรอกเป็นเซลล์ คือเซลล์สาหร่ายกระรอกกับเซลล์เยื่อบุข้างแก้มเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันยังไงเราจะได้เรียนในชั่วโมงหน้านะครับอ่ะวันนี้ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ